จับคู่ล่างสุด ก็เอามาขึ้นบนสุด คู่ล่างสุด แต่เราต้องดูว่า มันตรงลายไหมตรงลายอย่างนี้ แดงอยู่ซีกนี้ถ้าแดงอยู่ เหนือ ขาว อยู่เหนือขาว ซีกขวาแดงอยู่เหนือขาว ซีกซ้ายแดงมันจะอยู่ ใต้ขาว อยู่อะไรอ่ะดูนะ ถ้าแดงอยู่เหนือขาว เวลา ผูก บางที มันเล็ก บางครั้ง เรา มองไม่ค่อยเห็น มองผิด สายตา ไม่ค่อยจะดี เราก็ เช็คเลย แต่ถ้ามันผิดไปแล้วเราถักไปเรื่อยๆเราก็ต้องกลับมาแก้มันจะเสียเวลาซะอีก นี่เราดูที่ถูกไหมอ๋อ อันนี้ถูก อันนี้ถูกอย่างเงี้ย แดง ต่อไปเป็นเส้น ขาว ขาวนี่ ขาวมันคือ อยู่ตรงกลาง ระหว่าง น้ำเงินกับแดงขาวอยู่ตรงกลางนี่ ซีกซ้ายใช่ไหมพอหันมาดูซีกขวา ขาว ขาวขาว ขาวมันจะก็อยู่อะไร อยู่ นี่ ดูซะ ถ้าเราถักไปอันนี้ พ้นไหม มันเป็นลายไหม จะว่า ใช่มันดูเหมือนง่ายแต่ถักผิดง่ายไม่ใช่ดูเหมือนกันถักผิดง่ายมากกว่าประจับเส้น เส้นไหนทับเส้นไหน เส้นไหนอยู่บนอยู่ล่าง แล้วข้อสำคัญ เราต้องคอยเช็คอยู่ตลอดเวลา ลองดูสิ สมมุติเราจับดึงซีกนี้กับซีกนี้แล้วดูซิลายมันถูกไหม ลองดึงดูขึ้นถูกหมดโอเค ผ่าน น้ำเงิน น้ำเงินเนี่ย โปรดสังเกต นี่ ขึ้นมานี่ มันจะอยู่เหนือ เหนือ เหนือทั้งหมดใช่ไหม ส่วนซีกนี้ น้ำเงิน น้ำเงินมันอยู่ไหน มันอยู่ล่าง ล่าง เราลองถักดู ดู ถักเสร็จแล้วดึง ดึงแล้วก็ต้องพลิกเช็ค โอเค ไอ้ที่เห็นปุ่มใหญ่ๆ เนี่ยนะ คือเป็นรอยต่อ รอยต่อนี่เวลาถักนี่จะต้องใช้ฝีมือหน่อย คือถ้าเราใช้เชือกไม่ยาวพอ เวลาถักมันก็สร้อย ทำเป็นสร้อยมันก็สั้นเกิน ก็ต้องต่ออยู่ดี